ดอก
หมอยูหมอยู
ครับผม
เพลี้ยไก่แจ้ระบาดทำยังไงดีคะ
เพลี้ยไก่แจ้ในทุเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับเพลี้ยไก่แจ้เนี่ย ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเนี่ยจะดูดกินน้ำเลี้ยงใบอ่อนทุเรียนทำให้ใบหงิกงอ
แห้ง
หากระบาดเยอะนะครับใบจะร่วงและยอดแห้งแล้วมาถึงวิธีจัดการนะครับวิธีจัดการตัวเพลี้ยไก่แจ้ตัวนี้นะครับง่ายๆเลยครับนำเชื้อราบิวเรียนะครับ250 กรัมผสมน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทั่วต้นเลยครับ และอีกอันหนึ่งก็คือใช้ตัวยาคาร์โบซันแฟนตัวนี้ฉีดพ่นให้ทั่วลำต้นเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูตามซอกตามมุมนะครับที่เพลี้ยไก่แจ้หลบซ่อนอยู่มันเข้าไม่ถึงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องนี่เลย สารจับแมลง BioX ฝาแดง สารจับแมลงนวัตกรรมล่าสุดครับตัวนี้นะครับใช้ผสมคู่กับยาป้องกันและกำจัดแมลง จะช่วยทำให้ตัวยาเข้าถึงตัวแมลงตามซอกกิ่งนะครับหรือว่าตามใต้ใบเนี่ยจะสามารถแพร่กระจายไปทุกจุดเลยครับและที่สำคัญนะครับช่วยเสริมฤทธิ์ยาเหล่านั้นให้ออกฤทธิ์ได้เต็มที่มากขึ้นครับ นี่เลยครับสารจับแมลงนอกจากจะจับแมลงจับเพลี้ยได้แล้วนะครับยังสามารถจับใบได้ดีอีกด้วยเพราะสารตัวนี้นะครับจับแมลงก็ได้จับใบก็ดีใช้ขวดเดียวนะครับผสมปุ๋ยน้ำฮอร์โมนยาต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะครับสามารถใช้ตัวนี้เสริมฤทธิ์ได้เลยครับไม่จำเป็นต้องใช้สารจับใบอีกแล้วเพราะตัวนี้นะครับจับแมลงก็ได้จับใบก็ดีตัวเดียวเอาอยู่ทุกการฉีดพ่นเลยครับฉีดพ่นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืชยาป้องกันกำจัดแมลงทุกครั้งนะครับใส่ขวดนี้ขวดเดียวผสมเข้าไปนะครับเสริมฤทธิ์ได้หมดเลยครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับสารจับแมลงขวดนี้จากปกติ650 บาทซื้อวันนี้เหลือเพียง199 บาทเท่านั้นวิธีการใช้ง่ายๆเลยครับทุกครั้งที่ฉีดพ่นในถังเป้นะครับหรือว่าในถังผสมยานะครับอัตราการใช้เพียง5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับผม ฉีดพ่นได้เลยครับสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้หรือที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ฝากกดติดตามหมอยูด้วยนะครับผมจะมาให้ความรู้และแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยครับ